สวัสดีครับจากร้านมารวยโมบายครับวันนี้เราจะมาให้ดูเครื่องมือตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแกะ เครื่อง iPhone นะครับหรือว่า Samsung ก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็น iPhone เนาะ ค่อนข้างใหญ่นะครับวิธีการใช้ไม่ยากนะครับก็ หลักการนะครับตัวนี้จะเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด Pro Max นะครับหลักการก็คือเราเอาเอาตัวเครื่องนะครับใส่เข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นเลื่อนปิดนะครับปุ่มนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอา เราต้องตั้งค่าไอ้พวกนี้นะครับไอ้ไอ้ลูกจุกจุกเนี่ยให้มัน ล็อกที่จอนะครับแล้วก็ปิดตรงมานะครับแล้วก็หมุนล็อกลูกจุกลูกยางตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นมานะครับ ก็จะค่อยๆหมุนขึ้นมาแต่วิธีการหมุนเราต้องใช้ความร้อนเป่านะครับถ้ามีไดก็ใช้ไดถ้าใช้ตัวปืนกันกันความร้อนปืนความร้อนก็ได้นะครับแต่อย่าอย่าร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปดูนะครับเราจะเปิดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมา ให้สุดเลยนะครับ เราก็ใส่นะครับ ใส่เครื่องเข้าไปให้ลูกลูกยางล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกยางล็อกจอก็หมุนนะครับ ตรงนี้ก็ล็อก กระจกหลังนะครับก็หมุนนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกกระจกบน ให้ตรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ล็อกกระจกบนตรงนี้นะครับเลื่อนลงมา กดนะครับ อันนี้ เราปิดเครื่องไว้นะครับ อ่าล็อกแน่นแล้วนะครับก็ใช้ไดนะครับความร้อนนะครับปรับ นะครับ เพื่อให้มันออกง่ายขึ้นนะครับ เป่าเน้นช่วง ช่วงล่างนะครับ เป่าไปด้วยแล้วก็หมุนขึ้นไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัว safe มากนะครับแกะจอแล้วไม่ต้องใช้อะไรแทงเข้าไปที่หน้าจอนะครับ ลดการเสียหายของหน้าจอนะครับ ใช้มือจับ เช็คความร้อนได้นะครับ อย่าให้ร้อนเกินนะ ถ้ามือจับได้ก็ยังไม่ร้อนมากเนาะ เพราะถ้าเราเป่าปกติมันจะร้อนเร็วนะครับแบบนี้เราใส่แท่นตัวนี้มันจะมีเหล็กบนเหล็กล่างช่วยระบายความร้อนนะครับ เมื่อร้อนอุ่นๆพอได้ที่ก็ค่อยๆหมุนขึ้นนะครับ พยายามก็ยังใช้ได แช่ไว้อยู่นะครับ ใช้ไดข้อดีคือความร้อนเรารู้ไม่เกินมากมันไม่ไม่ร้อนจนแบบมือไหม้นะครับ หรือว่าถ้ามีปืนความร้อนนะครับก็ได้มาปรับความร้อนได้ก็ดี อย่างอย่างอันนี้เป็นตัวดูดล่างไม่ดูดนะครับต้อง กดใหม่นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นมาใหม่นะครับ ต้องให้ตัวดูดข้างล่างดูดกระจกปกตินะครับ ตัวดูดล่างไม่ค่อยดูดเพราะกระจกหลังเป็นกระจกแบบด้านนะครับมันไม่ ไม่ค่อยติดกระจกนะครับ ไม่ค่อยติดกับตัวดูดนะครับ ก็ใช้มือช่วยได้ครับ ใช้มือช่วยกด body ลงไปได้นะครับ ขอให้มันเปิดอ้าขึ้นมานิดนึงก็ได้แล้วแล้วก็ทำการ ใช้ใบไผ่หรือว่าใช้พลาสติกนะครับ กดเข้าไปนะครับ นะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าแซะได้แล้วก็พอละครับแล้วก็ ใช้ไดร์เป่า แต่บางรุ่นมันจะอ้าขึ้นสูงเลยนะบางรุ่นขึ้นขึ้นสูงมากนะครับก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ถ้าอย่างเคสนี้บางทีอย่างเคสนี้นะครับก็คือตัวตัวกระจกหลังเนี่ยมันเป็น เป็นเหมือนกระจกด้านนะครับมันก็เลยไม่ค่อยดูดกับที่ดูดกระจกของเรานะครับ ใช้พลาสติกนะครับหรือว่า ไพ่บางๆหน่อยนะครับไม่ไม่เอาหนามากนะไม่เอาแข็งมากนะครับ แต่แบบนี้จะ save จอที่สุดเลยนะครับ แต่จะใช้เวลาเสียเวลานิดหน่อยนะครับ ถ้าดูแล้วมันอ้าพอสมควรแล้วก็แกะออกมานะครับแกะออกมาจากแท่นนะครับ เพื่อเราจะทำการแกะขั้นต่อไปนะครับ
Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
ตอนนี้ก็กระจกข้างล่างก็อ้าพอสมควรแล้วนะครับหน้าจอนะครับแล้วก็ทำการแกะขั้นต่อไป จอที่ไม่เคยแกะกาวจะค่อนข้างเหนียวมากนะครับใช้ความร้อน นานหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้เราใช้ไดร์เป่าได้นะครับ ค่อยๆแซะมานะครับหรือจะใช้ พลาสติกแซะก็ได้นะครับแต่ถ้าชำนาญแล้วก็ใช้เหล็กนะครับอยู่ที่ความชำนาญนะครับ อยู่ที่ความชำนาญนะครับใช้เหล็กก็ได้นะครับแต่ก็แนะนำให้ใช้พวกพลาสติกออกมาดีกว่านะครับ ข้างบนนี้เราก็ใช้เล็บก็ได้นะครับหรือจะใช้พลาสติกก็ได้นะครับอย่าเอาเหล็กนะครับเดี๋ยวโดนสายแพร่ชุดบนนะครับ การแกะ iPhone ทุกครั้งนะครับ แกะ iPhone ทุกครั้งนะครับรุ่นที่สแกนหน้าได้นะครับ เมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับแต่ที่จะจะพูดให้จบมันก็คือการแกะ iPhone ทุกครั้งนะครับสำหรับรุ่นที่สแกนหน้าได้นะครับก็ต้องใช้เทปตัวนี้นะครับเทปกันความร้อนหรือสกอตเทปก็ได้แต่แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ ตัดนะครับ ตัดออกนะครับประมาณนี้นะครับก็แปะนะครับทับไปที่ตัว แพรสแกนหน้านะครับ เพราะว่านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ dot project นะครับก็คือเอาไว้เช็คหน้าเรานะครับถ้ามันเสียหรือมือเรานะครับมีกระแสไฟฟ้าสถิตนะครับหรือ มีกระแสไฟผ่านตัวมือเราเข้าไปนะครับแล้วก็แตะนะครับโอกาสที่ตัวนี้จะช็อตมีสูงนะครับก็ระวังไว้นะครับบางทีแค่แกะก็เสียได้นะครับระวังนิดนึงนะครับตัวนี้ dot project ตัวนี้นะครับ ก็การแกะเครื่องนะครับทุกครั้งพึงระวังไว้เลยนะครับก็คือให้ใช้อะไรแปะไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่สแกนหน้าได้นะนะครับเมื่อก่อนไม่ค่อยเป็นไรหลังๆไม่รู้เป็นไงเจอบ่อยนะครับก็ให้ทำอย่างนี้ละกันนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคเสริมนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ